สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับครับผมวันนี้เรามาทำอะไรวันนี้ผมก็จะมารีวิวแมป Flat Simulator นะครับผมอ่ะสำหรับแบบนี้นะครับผมก็เป็นแมปใหม่ครับผมที่ผมเป็นคนทำขึ้นมาเองเนาะโดยแบบนี้ผมจะเป็นการเอาชีวิตรอดในโลกที่เป็นราบนะครับผมอ่ะก็คือมันไม่มีอะไรเลย นะครับผมอ่ะโอเคผมก็ก่อนที่จะดูชมเนี่ยก็ฝากให้ผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ อ่าโอเคผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าแมปจะเป็นยังไงและหน้าตามันจะเป็นยังไงมีระบบอะไรบ้างไป โอเคผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยสำหรับเริ่มเกมมาผมก็จะมีในส่วนของกล่องผมโดยจะมีน้ำแข็งแล้วก็ลาวาผมอ่ะก็อันนี้ผมจะเป็นปัจจัยหลักเลยแต่เราจะไม่ได้พูดถึงมันเนาะ โดยแบบนี้ผมจะมีในส่วนของระบบ craft ของที่ไม่สามารถ craft ได้จริงๆในชีวิตจริงนะครับนั่นแหละหมายถึงอ่าในเกมนะครับอืม อย่างเช่นการ craft ประตู The End การ craft น้ำแล้วก็การ craft ลาวาซึ่งในเกมจริงๆไม่มีนะครับผมอ่าก็พูดอย่างนี้เลยนะนอกจากว่าเราจะทำอะไรสักอย่างให้ได้น้ำหรือลาวามานั่นเอง ก็ประมาณนั้นนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับผม โดยตัวแรกที่ผมที่เราจะทำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ craft ประตู The End นะผมอ่ะโดยสิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Sculk Eye of Ender อันสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Amethyst Shard นะครับผมอ่ะเดี๋ยวอันนี้เราค่อยมาพูดถึงมันแล้วกันว่ามันได้มาจากอะไรบ้างนะครับ โดยวิธีการ craft เนี่ยก็จะเป็นการนำในส่วนของตัว Sculk มาวางไว้ตรงนี้ ให้กลายเป็นแบบหนึ่งแบบนี้นะครับผมอ่ะ เมื่อได้ประมาณนี้เนี่ยเราก็จะวาง shard ไว้ด้านบน วาง Eye of Ender ไว้ตรงกลาง จากนั้นก็ตามด้วย ลาวานะครับผมนี่ อ่าก็จะได้ประมาณนี้เลยหมูไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้หมูมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันโดนฟ้าผ่ามันก็เลย ตามสภาพเห็นนะครับผมอ่ะก็จะได้ End Portal ฟรีมาแบบนี้นะผมอ่ะก็พร้อมกับประตู Portal พร้อมไปบวกกับอ่ามังกรเลยนะผมอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคผมอย่างต่อมาเนี่ยก็จะสังเกตว่าตรงพื้นมันเหมือนมีอะไรใช่ไหมครับ ก็ตรงเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการที่เราเนี่ย เวลามีม็อบอะไรมาตายปุ๊บใช่ไหม ก็แน่นอนว่ามันเป็น Y อัปเดตเนาะนี่ผมก็เลยเอาฟังก์ชันตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับผมนี่ ก็จะประมาณนี้เลยแต่ว่ามันไม่ได้อยู่แค่แบบนี้ผมมันสามารถเรียก Warden ได้เอ้า เอ๊ะ หลายคนอาจจะเริ่มเอ๊ะแล้วแปลกใจแล้วมันจะเรียกยังไงวะมันก็ไม่มีตัวเลือกตัวเรียกอ่าตัว Warden มานี่ใช่ไหมล่ะแต่อย่าพึ่งครับผม ถ้าเกิดว่าฟ้าผ่าลงตรงในส่วนของตัว sculk เมื่อไหร่ครับผม จะทำให้เกิดสิ่งนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูผมอ่า สังเกตว่าจะมีในส่วนของตัว นี่เป็นตัวเรียก Warden ขึ้นมานั่นเอง ก็นั่นแหละผมเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงอย่างต่อไปกันเลยต่อมาก็จะเป็นการ craft น้ำแล้วก็ลาวาผมโดยสิ่งที่เราต้องมีเนี่ย เราจำเป็นต้องมีในส่วนของตัว following Azalea ตัว Moss Carpet แล้วก็ตามด้วยตัว Root Dirt นะครับผมอ่ะโดยวิธีการทำเนี่ยเราก็จะวาง Root Dirt ไปครับผมไม่ต้องฝังดินก็ได้เนาะ อาจจะวางไว้แบบนี้ก็ได้ครับผมแล้วก็ตามด้วย following Azalea แล้วก็ตามด้วย carpet แบบนี้เนาะซึ่งการ craft น้ำเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มนะแต่ว่าการ craft ลาวามันจะไม่สุ่มนะครับผมอ่ะก็เข้าใจตรงนี้เนาะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงเนาะ โดยสำหรับวิธีการ craft น้ำเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือ potion นะผมอ่ะ เราจะเป็นต้องมีสามขวดแบบนี้ด้วยกันเนาะแล้วเราก็มาขึ้นตรงนี้ปุ๊บ นี่ มันก็จะประมาณนี้เลยผมอ่าเห็นไหม มันจะเป็นการ craft น้ำเนี่ยซึ่งขวดนั้นที่เราใส่มาเมื่อกี้มันก็จะหายไปด้วยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับผมอ่าแต่ว่าแต่ว่าบางทีมันก็จะไม่ได้ผมให้ผมพูดตรงนี้ก่อนเลย เพราะว่าบางทีมันคือมันเป็นระบบสุ่มนะไอตัวน้ำมันเนี่ย ปึ๊บ เห็นไหมบางทีเราก็จะได้บางทีเราก็จะไม่ได้ครับผมอ่ะ ก็เข้าใจตรงกันเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลอง craft ในส่วนของตัวลาวากันเลยสำหรับตัวลาวาผมอิงจากในชีวิตจริงก็คือการให้ความร้อนแก่หินหินจะกลายเป็นลาวานั่นเองนะครับ ซึ่ง ในเกมผมนึกไม่ออกฮะว่าอันไหนมันจะสามารถ ให้ความร้อนแก่หินได้ครับผมซึ่ง สิ่งที่ผมนึกออกเลยก็คือ Flint and Steel ครับผมก็คือไฟชักนั่นเอง ซึ่งผมก็จะใช้ในส่วนของตัว นี่ อ่าอันนี้ได้เฉยเลย โอเคเอาใหม่เอาใหม่ซึ่งการ craft ลาวาเราไม่จำเป็นต้องสุ่มนะครับขอแค่มีตัว loose dirt แล้วก็ตัวแบบ ในส่วนของตัว flowering azalea แบบนี้ครับผมอ่ะมันก็ต้องอยู่แบบนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีหิน หรือว่าเรามีในส่วนของตัวลาวาขึ้นมาเราครับผมก็จะสามารถ craft ลาวาได้ทันทีนะครับผมอ่ะ ซึ่งไม่ต้องห่วงว่าเราจะกลัวแบบไฟมันคอกเราตายเนาะคือเราจะได้ buff กันไฟมาระยะหนึ่งก่อน ซึ่งเราสามารถตักแล้วก็หนีได้หนีทันนะผมอ่ะต้องพูดอย่างนี้เลย ทันยังไงก็ทันผมลองมาแล้ว โอเคก็ประมาณนั้นนะครับผมอ่ะโอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของระบบการ ร่อนแร่ครับผมอ่าอันนี้คือ ตั้งแต่คำสั่ง hack item มามันมีระบบอะไรงอกขึ้นมาเยอะมากเลยนะตั้งแต่ผมลองทำมาแล้วเนี่ย แต่ว่าผมยังไม่ได้นำ present นั่นเอง สำหรับการร่อนแร่นะผมอ่ะก็จะมีในส่วนของตัว composter แล้วก็ cauldron นะครับผมอ่ะโดยสองตัวนี้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันเนาะโดยการร่อนแร่ผ่าน composter เนี่ยก็จะเป็นการร่อนแบบที่คือมันจะแบบเป็นการร่อนแบบ basic ทั่วไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็น cauldron เนี่ยเราจะมาสามารถได้แร่ได้อะไรเยอะขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้คือมีแค่ gravel นะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่ตัวนี้กันเลยสำหรับ composter ธรรมดาเมื่อเราวางไปเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีหินใช่ไหม เรามีหินอ่ะปุ๊บ ตอนนี้คือที่จริงมันจะต้องเพิ่มดินมาด้วยเนาะอ่ะจะสังเกตว่าเราจะไม่สามารถร่อนอะไรได้เลยผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราวางในส่วนของ cobblestone แล้วก็ตามด้วย composter แบบนี้เนาะจากนั้นเราก็ลงไปที่ตัวร่อนผมอ่ะ มันก็จะได้ในส่วนของมีโอกาสที่จะได้พืชต่างๆนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะมีโอกาสได้พืชได้ต้นไม้ได้ทรายนะครับผมอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการร่อนทรายต่อล่ะเราจะทำยังไง ง่ายๆเลยผมให้เรานะผมนำในส่วนของตัว stone ผม stone ธรรมดาแบบนี้เนาะอ่ะแล้วเราก็ลงไปผมลงไปในส่วนของตัวนี้เลยนี่ แล้วผมก็จะได้ส่วนของตัว gravel มาแล้วนะครับผมอ่ะก็จะมีโอกาสได้สิ่งของต่างๆนะครับผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นเหล็กทองหรือเมล็ดพันธุ์อ่าบล็อกอะไรต่างๆคริสตัลด้วยนะครับผมนี่ก็จะมี amethyst ให้มาครับผมอ่ะก็จะขึ้นมาแบบสุ่มนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง cauldron กันเลยสำหรับ cauldron เนี่ยเราจำเป็นต้องใส่น้ำด้วยนะครับผมอ่ะเพราะว่ามันจะเป็นการร่อนแร่โดยการกรองธารน้ำนั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะอิงตามการแบบหาทองในแบบพวก คนต่างประเทศที่เขาหากันเนาะอืมมาเดี๋ยวเรามาลองกันถ้าเกิดเราอยู่ในถังนี้เราจะไม่สามารถร่อนได้เลยผมแต่ถ้าเกิดว่าเราวางน้ำลงไปปุ๊บนี่เราจะสามารถร่อนได้แบบนี้แล้วเราก็จะมีโอกาสได้แร่อะไรต่างๆที่มันเยอะขึ้นนะครับผมอ่าเห็นไหม อ่าแค่ฟังก็สนุกแล้วอืม ซึ่งของพวกนี้เนี่ยเราก็จะนำไปต่อยอดกันอีกนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนั้นเลยเนาะส่วนเวลาเราขุดหินเนี่ยเราก็จะได้ของที่มันแบบสุ่มนะเดี๋ยวผมจะลองโยนหินให้ดู โอเคเห็นไหม ว่ามันจะมีโอกาสได้พวกอาร์เซเรียตัว copper ore นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ให้ดูก่อนแล้วกันโอเคมาเรามาลองดูเลยปึ๊บ นี่โอเคอย่างสุดท้ายเลยเนี่ยที่ผมทำนะครับก็คือการฆ่าสลามแล้วสามารถได้ของต่างๆนะครับอ่ะ สมมติเนี่ยเราฆ่าสลามตัวเล็กปุ๊บมันจะบางทีมันจะไม่ drop แค่สลามมันจะ drop อย่างอื่นด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะลองไล่ฆ่าสลามให้ดูก่อน ตายไปซะโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนี่ไงมันก็จะมีโอกาส drop bamboo drop ขวดน้ำ drop มันฝรั่งอ่าพิษด้วยนะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นอาหารเริ่มต้นที่ดีไหมไม่รู้นี่ ก็จะ drop drop มาประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะสำหรับแบบนี้เนี่ยก็จะแจกในเร็วๆนี้แน่นอนเนาะก็ มันก็ command ก็เยอะอยู่นะเอาจริง อืมครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดี